สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะ หลังจากที่อ่า เรานะครับไปปอกอ้อยกันมานะครับ ก็ มานั่งตัดท่อนพันธุ์นะครับ ส่ง นะครับ ลูกค้าที่สั่งไว้นะครับ เป็นท่อนพันธุ์อ้อยสิงคโปร์โบราณนะครับ อ่าเป็นท่อนพันธุ์อ้อยสิงคโปร์โบราณนะครับ ชุดท่อนพันธุ์นี้จะเป็นชุดท่อนพันธุ์รวมนะครับ เพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานจะเป็นชุดท่อนพันธุ์ที่อ่า คัดแต่ใหญ่ๆไว้นะครับ นะฮะที่เป็นชุด ท่อนพันธุ์ใหญ่นะฮะชุดท่อนใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นชุดรวมนะครับ อันนี้จะเป็นชุดรวม ไลฟ์นี้เรามาไลฟ์กันไม่นานนะครับ เพราะเดี๋ยวต้อง ต้องรีบตัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องห่อห่อนะครับห่อแบบนี้นะครับห่อเป็นแบบนี้นะ อันนี้ต้องห่อเป็นแบบนี้นะครับ ต้องห่อแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่หมดนะครับ อันนี้คือ ท่อนพันรวม ท่อนพันรวมเล็กด้วยใหญ่ด้วยนะครับปะปนกันไปนะครับ นะครับ ชุดเนี้ย นะครับ ชุดนี้ก็คือเมื่อวานชุดท่อนใหญ่นะครับ ที่ตัดไปนะครับ ก็คือลูกค้าสั่งบ่มด้วยนะครับ สั่งบ่มด้วย เราไม่ต้องไปแช่น้ำก็ได้ครับ นะครับ เราปล่อยไว้ในถุงเนี่ยมันจะเป็นไอขึ้นมาเห็นไหมครับ มันจะเป็นไอน้ำขึ้นมา แล้วเดี๋ยวมันจะแตกตาเอง ถ้าใส่ลังด้วยใส่กล่องด้วยกว่าจะไปถึงลูกค้ามันจะแตกตาของมันเอง บางลังถึงกับออกรากนะครับ อันนี้จะเป็นชุดท่อนใหญ่ ลูกค้าสั่งมาเมื่อวานหนึ่งร้อยท่อนนะครับหนึ่งร้อยท่อนพี่คิดดูดิ ปกติหนึ่งร้อยท่อนต้องใส่แค่ถุงเดียว อันนี้ต้องใส่สองถุงนะครับ ท่อนมันใหญ่นะครับ ท่อนมันใหญ่ ต้องใส่สองถุงนะครับ เห็นไหม นะครับ ลูกค้าบอกขอท่อนใหญ่ เรื่องน้ำหนักไม่เกี่ยงนะครับ เราก็เลยต้องใส่สอง นะครับ เพราะว่าถุงเดียวอ่ะ ถุงเดียวมันใส่ไม่พอ นะครับ ท่อนมันใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นชุดอ้อยรวม เล็กด้วยใหญ่ด้วยปะปนไป นะครับ ส่วนอันไหนที่มันเล็กมากก็จะเป็น สามตา นะครับ จะเป็นสามตา นะครับ ชุดก็จะเป็นสามตานะครับ วิธีนะครับ วิธีสังเกตอ้อยสิงคโปร์นะครับ นะครับ วิธีสังเกตเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ปลายตาจะเรียวนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นร่องร่องขึ้นมายาวเลย เห็นไหมครับ จะเป็นร่องขึ้นมายาวเลย เนี่ย เห็นไหมครับ จะเป็นร่องขึ้นมายาวนะครับ วิธีสังเกตของเขาง่ายๆ แค่ตรงนี้เองครับ นะครับ เราจะไปซื้อที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราจะ เอาพันธุ์อ้อยสิงคโปร์นะครับ เราดูแค่ตรงนี้พอ นะครับ ดูแค่ตรงเนี้ย เห็นไหม ตาเขาจะเรียว เรียวแหลม แล้วก็จะมีร่องเหนือตาเนี่ยจะมีร่องยาวไปเลย เนี่ยจะมีร่องยาวไปเลยนะครับ นี่คือ อ้อยสิงคโปร์นะครับ ของแท้แล้วก็ ของจริงนะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ตาเขาเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะตาเขาจะเรียวเห็นไหมตาเขาจะเรียวเงี้ยแล้วก็เหนือตาเนี่ยจะเป็นร่องเส้นเห็นไหม จะเป็นเส้นนะครับเนี่ยเนี่ย เห็นไหมจะเป็นเส้นนะครับ แล้วก็มีน้องบางคนบอกว่าทำไมท่อนพันธุ์ไม่เหลืองเหมือนลำนะครับท่อนพันธุ์แน่นอนครับไม่เหลือง นะครับเพราะว่า ไอ้ที่เหลืองเนี่ยคือเขาปอกใบแล้วแต่ที่ยังไม่เหลืองคือเขาอยู่ในกาบ นะครับเขาอยู่ในกาบเขาจะไม่เหลืองนะครับ นะฮะเขาจะเหลืองนอกจากเขาโดนแสงแดดนะครับนอกจากเขาโดนแสงแดดนะครับ เนี่ยก็จะอยู่เงี้ยจะอยู่ในกาบเงี้ยถ้าเกิดเราแกะกาบออกมานะมันก็จะเป็นสีขาว ถ้าเกิดเราไม่แกะนะแต่ทางที่ดีเราไม่ต้องไปแกะนะครับเพราะว่า ให้มันปกป้องตานะครับให้มันอยู่ในตาให้มันปกป้องเรื่องของตาส่วนอันไหนที่มันหลุดแล้วก็คือปล่อยให้มันหลุดไปนะครับ ปล่อยให้มันหลุดไป นะครับ ก็ไลฟ์นี้เรามากันไม่นานนะครับก็มาให้ดูว่า ท่อนพันธุ์อ้อยสิงคโปร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้ววิธีสังเกตเขาสังเกตยังไงนะครับสังเกตกันไม่ยากนะครับ สังเกตกันไม่ยากนะนะครับ เนี่ยมันมันจะฉ่ำ ที่บอกว่าน้ำเยอะเนี่ยมันจะฉ่ำไปด้วยเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็คือจะเป็นน้ำหมดเลย เนี่ยมันจะฉ่ำ มันจะฉ่ำของมันเลยโดยที่แบบว่าโดยธรรมชาติของมันอ่ะ เดี๋ยวผมลองกดให้ดู เห็นไหม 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 ปริมาณน้ำมันจะเยอะนะครับมันจะเยอะปริมาณน้ำเขาจะเยอะนะครับ ถ้าเรากดกดดูนะครับลองกดดูลองกดดู เนี่ยนี่ไม่มีอะไรนะลองกดดูเห็นไหม นะน้ำเขาจะเจิ่มมาเห็นไหม นี่ที่บอกว่า อ้อยสิงคโปร์นะครับเป็นอ้อย เยอะ น้ำเยอะกว่าอ้อยทั่วไปนะครับ แล้วก็ระยะการตัดเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะไวกว่า จะไวกว่านะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานนะเพื่อนเพื่อนๆจะเห็นนะครับที่ผมกดให้ดูนะ ที่ผมตัดท่อนพันชุดใหญ่เนี่ยเนี่ยคือชุดใหญ่ นะครับเห็นไหม พอพอเขาจะมีน้ำอยู่ในถุงเนี้ยตาเขาจะเต่งมาเงี้ยเราไม่ต้องไปแช่น้ำเลยให้เขาอยู่ในถุงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นไอน้ำอ้อยเนี่ยออกมาเอง เนี่ยเป็นไอน้ำอ้อยออกมาเองผมเพิ่งจะตัดไปเมื่อวานนะ เพราะว่าชุดนี้เขาสั่งบ่มนะครับผมไม่ได้แช่น้ำนะครับ ผมใส่ถุงไว้เงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะแพ็คใส่ลังแล้วก็อบเลย นะครับเห็นไหมตามันจะเต่งออกมาเงี้ยเห็นไหม เนี่ย อีกวันสองวันก็ ยาวกว่านี้แล้วครับยาวกว่านี้แล้วนะครับมันจะอบของมันเองนะครับบางคนไปถึงก็ลากออกเลย บางคนไปถึงก็ยาวประมาณนี้เลยข้อตานะครับ หลายๆคนก็ส่งมาให้ดูนะครับเมื่อวานที่ของถึงแล้วนะนะครับที่ของถึงแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมอันในเนี่ย อันในเนี่ยยาวเลยเห็นไหม นะครับปล่อยให้มันอบไปเลยปล่อยให้มันอบเป็นของตัวเองเลยเราไม่ต้องไปแช่น้ำปล่อยมันเลย นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาเองครับเดี๋ยวมันจะออกมาเอง ชุดนี้เป็นชุดร้อยท่อนนะครับร้อยท่อนดู ท่อนมันใหญ่ ท่อนมันใหญ่มันต้องใส่สองถุงนะครับมันใส่ถุงเดียวไม่ได้นะครับ นะฮะเมื่อวานพี่คนนั้นเขาสั่งชุดท่อนใหญ่มา ขอท่อนใหญ่ไม่เกี่ยงน้ำหนักนะครับไม่เกี่ยงค่าส่งแต่ขอให้เป็นท่อนใหญ่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตามันเต่งขึ้นมาเห็นไหมครับ เห็นไหม แค่วันเดียวผมตัดไว้เมื่อวานนะปกติไอมันเยอะกว่านี้ผมขอขอออก ผมขอขอออกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยเป็นน้ำแบบนี้เลย เนี่ยเป็นน้ำแบบนี้เลย นะครับก็ชุดนี้ก็ตอนที่ผมไลฟ์ไปนะครับมีพี่คนหนึ่งเขาสั่งเข้ามานะครับก็เลยมาตัดให้เขาก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวบ่ายเราจะ อ่า ไปปอกอ้อยกันต่อนะครับปอกอ้อยต่อกันต่อนะครับก็ยังยังทำงานกันไม่เสร็จนะครับ ก็เลยรีบมายังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับเนี่ยออกมาตัดท่อนพันให้เขาก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะ ช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายๆจะจัดส่งให้เขานะครับ เลิกงานแล้วเดี๋ยวจะวิ่งไปที่ร้านนะครับไปจัดส่งให้เขานะฮะก่อนร้านจะปิดนะครับก่อนร้านจะปิด นะครับ เนี่ยบางคนบางคนเพื่อนๆไปเจอแบบนี้ท่อนละ ยี่สิบบาท ท่อนละสิบบาทท่อนละห้าบาท ท่อนละสิบห้าก็มี ท่อนละยี่สิบห้าก็มีแต่เนี้ยท่อนละสองบาท อืม ท่อนละสองบาท บางคนไปเจอท่อนอย่างเงี้ยนะครับ ห้าบาท สิบบาท สิบห้าก็มียี่สิบก็มี นะครับผมเชื่อว่าหลายคนต้องไปเจอ แบบเนี้ย นะครับ อย่างน้อยเลยต้องเจอนะครับห้าบาทสิบบาท นะครับบางทีอาจไปเจอยี่สิบบาทนะครับ เพราะว่าท่อนพันเนี่ยมันมันไม่มันไม่ใช่ว่าแพงมันไม่ใช่ว่าแพงอะไรเลยนะครับ นะครับมันไม่ใช่ว่าแพงอะไรเลยนะครับบางคนไปเจอท่อนละ สิบห้าบาทรวมส่ง สิบห้าบาทรวมส่งนี่ถือว่าแพงนะครับ นะครับ ขนาดหนึ่งบาท หนึ่งบาทไม่รวมส่งมันไปหนักแค่ค่าส่งร้อยกว่าบาทบางคนก็บอกแพงแต่บางคนไปเจอท่อนห้าบาทสิบบาท ก็บอกไม่แพงอันนั้นผมก็ไม่เข้าใจนะครับ นะครับผมก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับระหว่างท่อนละสองบาทกับท่อนละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท นะครับ ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยมันจะถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาท่อนใหญ่เลยก็ ก็ได้หรือจะเอาแบบคะกันไปแบบนี้แบบนี้คือคะกันไปนะแบบนี้คือคะกันไป คะกันไปเล็กมั่งเล็กมั่งก็คือเป็นประมาณไซส์เนี้ย เนี่ยประมาณไซส์เนี้ยเล็กมั่ง เล็กมั่งใหญ่มั่งเนี่ยมั้ยมันจะปะปนไป นะครับแล้วก็อย่างเงี้ย เล็ก เล็กแต่ตาใหญ่เห็นไหมครับ เล็กแต่ตาใหญ่นะครับก็ปะปนกันไปนะครับจนครบร้อยท่อนนะครับ จนครบร้อยท่อนนะฮะ ถุงเดียวก็คือจบเลยใส่ถุงเดียวจบเลยแต่ถ้าอย่างนี้ สองถุง ท่อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือสองถุงนะครับท่อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือสองถุงนะครับ <coughs> บางคนก็บอกว่าเอาแบบไหนก็ได้ขอให้ เอาร้อยท่อนแบบไหนก็ได้ก็คือจัดให้เลยแบบขะไซส์ไปเลย ง่ายดีนะครับแล้วน้ำหนักมันก็ไม่หนักเกินด้วยนะครับแล้วมันก็ใส่ถุงพอดี นะครับใส่ถุงใส่ลังพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบว่าท่อนใหญ่ๆเลยอ่ะเราไม่สามารถที่จะใส่พวกลังเบียร์ลังเหล้าได้นะครับ นะครับเราต้องไปซื้อลังที่ร้านนะเป็นลังไซส์ M บวกนะครับก็ต้องไปโดนอีกยี่สิบสองบาท นะครับแต่พี่คนนี้เขาบอกว่า แบบไหนก็ได้นะครับไม่ซีเรียส นะฮะจะซื้อลังหรือจะน้ำหนักหนักเกินก็จัดมาเลยนะผมก็จัดให้เลย แล้วก็ อันนี้ กะว่าผมจะไปส่ง อีกวันสองวันนะครับ อีกวันสองวันเดี๋ยวลองใส่กล่องดูก่อนแล้วลองปิดดูก่อน ถ้าพรุ่งนี้เปิดมามันดีกว่าเก่า อีกวันหนึ่งผมจะส่งเลยพอไปถึงลูกค้าแล้วจะเป็นแบบพี่คนเมื่อวานนะ ชื่อชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้แล้วนะครับอยู่ อยู่ร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับอยู่แถวบ้านบ้านบ้านเกิดผมเหมือนกัน อยู่แถวร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับเขาบอกโอ้โหแจ๋วเลยออกรากมาถึงพร้อมปลูกเลย นะครับ พี่คนหนึ่งก็บอกว่าลงหลุมปลูกได้ สามสี่ วันแตกหน่อก็มี ขึ้นเป็นต้นก็มีอันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับส่วนใครที่เขา กลัวเราที่ว่าไม่ส่งของอันนั้นก็มันก็เรื่องของเขานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ นะครับถ้าผม ถ้าคิดว่าผมจะแบบว่าโกงจริงๆนะผมไม่มาไลฟ์สดไม่มาบอกตำแหน่งที่อยู่ไม่ให้เบอร์โทร ไม่อะไรหรอกครับนะครับ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปสั่งในเพจอ่ะคุณก็ไม่สามารถที่จะติดต่อเขาได้ด้วยแล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหน นะครับอย่างของผมไลฟ์สดบอกตำแหน่งที่อยู่ เบอร์โทรมีนะครับไม่ต้องกลัวเบอร์โทรผมผูกกับบัตรประชาชนไว้ตลอด ผมไม่เคยมา ทำคลิปจะมาทำ YouTube ไม่เคยที่จะมาโกงมาอะไรใครเขานะครับ มาทำคลิปทำ YouTube นะครับ เพื่อนะครับ บอกน้องๆมือใหม่วิธีการปลูกวิธีการทำนะครับจะได้รู้จะได้มีขั้นตอน เพราะผมสังเกตดูแล้วหลายๆช่องอาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากมาย นะครับ นะฮะแค่มาโชว์ช่องเฉยๆตามธรรมดา นะครับแต่ของผมจะบอกเรื่องปลูกเรื่องปุ๋ยเรื่องสูตรเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับอ้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ไลฟ์สดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแพ็คของ แพ็คของใส่ใส่ลังเสร็จก็เดี๋ยวจะไปปอกอ้อยต่อนะครับเดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์สดหน้านะครับตอนปอกอ้อย อ้อยต่อที่สามว่าเป็นยังไงแล้วปอกไปได้เยอะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู นะครับว่าลำเขาสวยไหมโอเคครับผม ขอบคุณสำหรับคนดูทุกคนนะครับ โชคดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ